สาธิตการเป่าโหวดลายเต้ยโขงตามโน้ต
ซอนมีเรโดมี เรซอนมีเรโดลา โดเรมีเรโดซอนลา โดเรมีซอนมีเรโดซอนลา
เดี๋ยวเรามาฝึกโหวดลายนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ